สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันธุลากันค่ะคลิปนี้มาดูผัดผักคันจองแคบหมูกับ FC ค่ะเครื่องปรุงก็จะมีเต้าเจี้ยว ครึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสฝาเขียวครึ่งช้อนโต๊ะ ผงชูรสครึ่งช้อนชาแล้วก็จะมี พริกจินดาแดงนะคะ มีน้ำตาลทรายค่ะครึ่งช้อนโต๊ะค่ะมาดูกันเลยค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุลากันค่ะผัดผักคันจองแคบหมูค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้าผักคันจองค่ะสวยๆค่ะ จากสวนป้าทองจันทร์ค่ะสวนพี่สาวคมพันธ์ค่ะ สวยงามเลยค่ะผักคันจองใช้ไฟแรงๆเลยนะคะ ผัดแป๊บเดียวก็ได้ทานแล้วค่ะนี่ค่ะ ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยค่ะ ซอสฝาเขียวครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ พริกจินดาแดงค่ะหั่นแฉลบแฉลบใส่เลยค่ะ แล้วก็จะเป็น ผงชูรสเป็น เต้าเจี้ยวนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ ปึ๊บ กระเทียมเจียวครึ่งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราค่อยใส่โรยหน้าช่วงที่เราผัดเสร็จนะคะ นี่ค่ะผัดไปเลยค่ะ ไฟแรงๆนะคะ คุณฤทธิ์เตรียมข่าตะไคร้ทำ แกงฟักเลยค่ะแกงฟัก ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ เมนูต่อไปคือแกงปลาใส่ฟักค่ะ FC ค่ะแกงเหลาๆค่ะพี่น้อง ใส่ใบแมงลักโอ้น่าจะอร่อยค่ะ แกงปลาใส่ฟัก นี่ค่ะ โอ้โห สุดๆเลยค่ะ นี่ค่ะผัดให้อร่อย ไฟแรงๆ เสร็จแล้วค่ะใส่แคบหมูลงไปเลยค่ะจวด นี่ค่ะใส่แคบหมูลงไป พอเราใส่แคบหมูลงไปเราปิดไฟเลยนะคะนี่ค่ะ เราปิดไฟเลย เดี๋ยวแคบหมูเราจะคืนตัว เดี๋ยวจะไม่กรอบพอแล้วค่ะนี่ค่ะปิดไฟเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ใส่ถาดเลยค่ะ ตักใส่ถาดเลยค่ะ FC ค่ะ ตักใส่ถาดเลยค่ะ อร่อยเลิศรสค่ะปึ๊บ อ่ะครูฤทธิ์ มาใกล้ๆเลยค่ะครูฤทธิ์ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ ผัดผักคันจอง ใส่แคบหมูค่ะ FC ค่ะ อร่อยอร่อยมาทานด้วยกันนะคะ ร้อนๆนี่ค่ะ สุดๆเลยค่ะแซ่บๆเลยค่ะพี่น้อง สุดๆ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องครูคำพันธุ์ตุลากันค่ะนี่ค่ะ แซ่บมากเลยค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ แคบหมูกรอบๆแคบหมูทำเมื่อวานนะคะ นี่ค่ะ ทำเมื่อวาน ถ่ายให้ FC ดู สุดๆเลยเด้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะ ป๊าด ผัดผักคันจองถาดใหญ่เลยค่ะนี่ค่ะ โรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวนะคะ FC ค่ะนี่ค่ะ อือหือ สุดยอดเลยค่ะนี่ค่ะ ผัดผักคันจองแคบหมูค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะอร่อยอร่อย ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ